โอเคครับกราบสวัสดีมิตรรักรถซิ่งกันทุกคนนะ ก็ไม่ได้เจอกันนานเนาะตอนนี้ก็กลับมา ในรอบประมาณสักเดือนหนึ่งไปแล้วก็กลับมาทำคลิปก็วันนี้ ตาม story ของผมเนาะที่ผมถามไปทุกคนว่าจะให้ทำคลิปอะไรก็รีวิวเดี๋ยวรีวิว125ดีกว่า เพราะว่าตั้งแต่ทำมายังไม่เคยรีวิวให้ดูเลยนะทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ย แล้วผมก็เอามาทำอยู่ตอนแรกมีปัญหา ที่ ตอนนั้นมีปัญหาคือข้อขาดก่อน ตอนแรกมีปัญหาข้อขาดนะก็วิ่งไม่ได้ ก็มาเปลี่ยนข้อใหม่เป็นของไอสปีดก็เสียตังค์ไปนะ แล้วพอทำข้อเสร็จปุ๊บ ผมเอาไปขับได้ประมาณวันเดียว ปั๊มติ๊กก็พังอีก ก็ต้องไป หาซื้อปั๊มติ๊กใหม่มา แต่ทำไม่ได้ก็ใช้ มหาอุดอุดเอา แล้วก็ รอบที่สามนี้เป็นชุดคลัตช์น่าจะลูกปืนคลัตช์แตกหรือเปล่าไม่รู้ก็ตอนนี้ก็กำลังจะแก้อยู่เนาะก็อยู่ร้านช่าง ก็เดี๋ยวเสร็จค่อยออกไปรีวิวให้ดูคันนี้ ว่ามันอัปเดตอะไรบ้างแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปอัปเดต125ประมาณให้ดูดีกว่าคันขาวดำ ก็ จอดนิ่งอยู่ครับ ไปยังไม่ทันได้ออกไปไหนเลยยังไม่ทันได้ขับเล่นเลย เดี๋ยวเราไปรีวิวคัน125ดีกว่า ว่ามีอัปเดตอะไรบ้าง แล้วก็มีทำอะไรบ้างนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกด subscribe ให้ผมด้วยนะ ไม่ได้มาทำคลิปนานนะ แล้วก็ดูเสื้อสวยๆ ไปเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยอ่ะไปทุกคน
เตือน คลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม อาจส่งผลต่อความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถ ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองท่านด้วยนะครับ งงดิ
ก็โอเคครับน้องๆ นี่ก็มาถึงกันที่เรียบร้อยก็หาที่ถ่ายเนาะแล้วฝนก็จะมาแล้วด้วย ก็ ตรงก็จะมีประมาณนี้เป็นอาร์มย่น โช้คหน้าอย่างนี้นะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูทีละอย่างดีกว่าว่าเป็นยังไง แต่ตากล้องมันรีวิวแบบ ถ้าให้มันมารีวิวมันไม่กล้ารีวิวหรอก ก็เป็นชุดสีกันเลยนะ อย่างแรกก็ ทำมาก็ทำที่เดียวกับผม 3,000 ใครสนใจก็สั่งทำได้นี่ประมาณนี้ดูเห็นไหมขาวดำมาดูใกล้ๆแล้วก็มีติ๊กเกอร์เธอไม่มีติ๊กเกอร์ผมว่ามันไม่สวยนะ ผมก็เลยบอกให้มันไปซื้อมาใส่นี่ติ๊กเกอร์ฮอนด้าประมาณนี้นะชุดสี นี่ limited สุดแล้ว คือไปไหนก็สะดุดตานะเพราะไม่มีที่ไหนทำแล้ว แล้วก็ชิ้นต่อมาก็ เป็นจุดล้อ จุดล้อนี่ก็ทำหน้าหลังเลย อันนี้ไม่ลอกแล้ว ก็คือ ก่อนตอนทำก็คือแบบขัดให้ดีแล้วขัดแบบเรียบร้อยแล้วก็ลง ใหม่รองพื้นเลยเรียบร้อยนี่ไม่เหมือนของผมเนาะอันแรกของผมมันลอก อันนี้ไม่ล อกแล้ว แล้วก็มีชิ้นนี้เลยทุกคน ชิ้นเนี้ยมันไม่ใช่ของเดิมนะนี่คือแปลงใส่เป็นของ125ใช่ปะ125แปลงจาน125ใส่เนาะเพราะว่าอันเดิมมันใส่ไม่ได้หรือว่าไงนะอันเดิมอันนี้มันไม่ได้ดุมเดิมไงเออใช่ตอนที่เราไปซื้อมาดุมมันไม่เป็นดุมของ125ก็เลยเอาของ จานของ125มาใส่แทนก็ดูดิ แปลงนะแปลงใส่ แล้วก็ฝั่งนี้แล้วก็ชุดหน้านี้ไม่ได้ใส่ด้วยที่วัดใหม่เนี่ยฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ ชุดวัดใหม่ยังไม่ได้ใส่นะเพราะว่ามันเป็นของ125ไงดุมมันเลยใส่ไม่ได้ แล้วก็ชุด ไล่น็อตเลดทั้งคัน นี่น็อตเลด เก็บงานหน่อย นี่นะครับน็อตเลดทั้งคัน ก็ถือว่าใช้ได้นะน็อตเลด ทั้งคันแล้วก็เป็นเบาะนี้ก็เป็นขาวดำเนาหุ้ม แล้วก็ปาดบางแบบเรียบเลยอ่ะ เอ๊ะไม่มีได้เบาะเนี่ยไว้รถคู่อะไรสิ นี่ ความบางของเบาะ ใจก็สั่งซื้อได้นะทักมาผมนี่ดูใกล้ๆ ของโหน่งอ๋อเบาะเป็นของโหน่งราคาก็อยู่ประมาณ750รวมส่งนะเด้อสั่ง ทักมาสั่งผมได้ก็ประมาณนี้ดูเบาะ ไปก็เป็นล้อเลยแล้วกันก็ เป็นวัยรุ่นแบบเบรกบลูทูธนะเบรกไม่มีเบรกหลังเลยดุมย่อ เป็นดุมย่อ อาร์มก็เป็นอาร์มย่นแต่ว่าเป็นคันเดิมนะยังไม่คันกลมเป็นอาร์มย่น แล้วก็อันนี้น่าจะยืด ยังไม่สุดเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้แล้วก็โชค เป็นโชคของอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่ต่ำนะทุกคนใส่หูโหลดด้วยหูโหลดต่ำอะไรต่ำประมาณแบบก็ทรงพอได้อะสวยเลยล่ะ แล้วก็สเตอร์นี้ได้เท่าไหร่นะ เท่าไหร่สเตอร์30 30 14 30นะสเตอร์ไล่ ก็สเต็ปเครื่องก็จะหมกจะ บอกเลยนะสเต็ปเครื่องก็56นะ ร่างเดิมตัวนี้56ร่างเดิมสเตอร์ก็4 10แต่รถเข้าผมว่าแรงไม่แรงไม่รู้นะต้องมา test เองนะผมว่าไม่รู้ไม่กล้าพูดเหมือนกัน แต่ก็กิน110ผมหลับอ่ะ <laughs> ไปแล้วแค่นี้เอง ก็ประมาณนี้ตรง125แล้วดูมาโหลดหน้า อันนี้โหลดหน้าผมโหลดตั้งแต่ตอนทำเป็นชุดสีดำแล้วเนี่ยโหลดหน้าก็สุดแกนเลยตอนแรกมันไม่สุดแต่ว่าพอไปทำถอดชุดสีใหม่ก็โหลดใหม่อีกรอบนึงก็คือสุดแกนเลยนะทุกคน แต่ว่ามันยังดูสูงสูงอยู่ เพราะบางคนมันสูง ฝั่ง อันนี้ก็ไปเบิกมาใหม่เหมือนกันตอนแรกเป็นแตกมันแตกตอนที่ดูสีดำอ่ะตอนนี้มันแตก นี่เบิกมาใหม่จ๋าไป ถือว่า ใหม่กว่าฝั่งนี้อีกฝั่งไหนวะที่ลงฝั่งนี้อ่ะ ไอ้ฝั่งนี้ใหม่กว่าฝั่งนี้งานเก่า แล้วเป็น ท่อรันสีดิ ฟังเสียงหน่อยไหม56เบิ้ลเนาะ สตาร์ทง่ายด้วย เอาเสียงเดินพอ ประมาณนี้นะทุกคนก็ฝากติดตามมาด้วยก็มีช่อง TikTok แล้วก็มี Facebook เนาะก็ไปติดตามได้คันนี้ขึ้นให้ดู ใต้คลิปนี้เนาะใครอยากติดตามก็ไปติดตามนะประมาณนี้ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวอัปเดตใหม่เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ดูใหม่อีกรอบเนาะเดี๋ยวมารีวิวให้ดูก็ประมาณนี้ชุดเบาะก็750ชุดท่อก็ประมาณ1,300 1,200ประมาณนี้ท่อนะ แล้วก็ชุดลิ้นย่อก็ประมาณ700 750ประมาณนี้ ขึ้นซี่ขึ้นเลยก็รวมๆก็ประมาณตกพันกว่าบาท ก็ตอนนี้ไม่มีอะไรมากแล้วแค่นี้ ก็ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกด subscribe ผมด้วยเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าไม่รู้จะทำอะไรก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วย ไปละทุกคน